สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่อง YouTube ช่องนี้ครับผม ช่องนี้ชื่อช่องว่าร้องเองแต่งเองจ้า ไม่ได้ร้องเพลงตามชื่อช่องมานานแล้วครับ หลังจากผมดูคลิปของนายประพันธ์และทีมงาน เขาก็ยังเอาคลิปเก่าที่ไปที่ตึก ซี พี โอ มารีโนเวทใหม่ก็คือทำเป็นคลิปสั้นนะครับ ลงให้คนดูอีก แล้วผมก็ไปสังเกตว่าใต้คลิปของนายประพันธ์ไม่มีการคุยถึงคลิปเลย คนใต้คลิปจะพูดคนละเรื่องกัน เช่นบอกว่าตราฮาลาลไม่เอาตาลวงโลกอะไรประมาณนี้ เกลียดมุสลิมก็อะไรประมาณนี้ คือเขาจะไม่คอมเมนต์ตรงอ่ะ ตรงกับคลิป หรือมีหลายคนก็มาดูคลิปผมแล้วคอมเมนต์ไม่ตรงก็มีบ้าง อันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเนาะแต่ที่ผมต้องออกมาพูดก็คือนายประพันธ์พูดจาโกหกใหญ่โตเลยว่า สัตว์น้ำเป็นสัตว์ฮารอม เพราะมันตายเอง มุสลิมไม่สามารถรับประทานได้ การที่ปลากระป๋องมีตาฮาลาลถือว่าผิดหลักการศาสนาอิสลาม นี่คือคำพูดของนายประพันธ์และทีมงาน ยังไงครับ ก่อนหน้าที่ผมจะ <coughs> เข้ามาอัดวิดีโอเนี่ย ผมได้ไปดูรายการที่ อันนี้เป็นรายการของต่างประเทศนะครับ ไม่ใช่รายการภายในประเทศ ชื่อรายการว่าอะไรนะ จารันจารันเคอรี่มากัน ถ้าออกเสียงผิดยังไงก็ต้องกราบขออภัยเนาะ รายการนี้นะผมได้รู้จักมันครั้งแรกตอนมีโทรทัศน์อนาล็อก และบังเอิญว่าสัญญาณเขาเรียกว่าอ่าคลื่นสัญญาณของโทรทัศน์มาเลเซียช่องสามเนี่ย มันลอยข้ามประเทศมาถึงอำเภอหาดใหญ่ได้ยังไงผมก็ไม่รู้แหละ ก็เลยรู้จักมันแบบผ่านๆแต่ก็ดูไม่ชัดน่ะ เพราะว่าพอเวลาเราดูเนี่ยมันจะเห็นเป็นลูกน้ำยุงลายเต็มไปหมดเลย แล้วก็เลยได้กลับมาดูใหม่อีกทีในโลกออนไลน์ตัวเนี้ยใน YouTube เนี่ย ตัวย่อมันอะไรนะ เจ เจ เค เอ หรือเปล่า ประมาณนั้นแหละ ก็ได้ไปดูรายการเขาแต่ว่าฟังไม่รู้เรื่องหรอก ไอรายการของเขานี่ก็เป็นรายการแนะนำร้านอาหารในประเทศมาเลเซีย มีทั้งร้านอาหารจีนร้านอาหารต่างประเทศ แต่ส่วนใหญ่เป็นอาหารฮาลาลล้วนๆ ไม่มีส่วนผสมของเนื้อหมูเลือด สัตว์ที่ไม่ได้เชือดในนามพระเจ้า สัตว์ที่ ตายเองโดยไม่ทราบสาเหตุ อ่า ทีนี้ผมก็นั่งดูอยู่หลายคลิปนะครับของเขาเนี่ย ก็จะเห็นว่ามีทั้งกุ้ง มีทั้งปลา มีทั้งหอย เขาก็กินของเขาอยู่อะ แล้วผู้ดำเนินรายการก็เป็นคนนับถือศาสนาอิสลามด้วย จะมีอยู่หนึ่งคำที่คนมุสลิมชอบกล่าวกันนะครับ ผมได้ยินในคลิปวิดีโอของเขาก็ได้ยินเหมือนกัน คำว่าบิสมิลละก่อนกินอาหารน่ะ แต่ว่ายาวๆนี่ผม ผม ผมจำไม่ได้แล้วว่าเขาพูดอะไร เพราะ <coughs> ในขณะที่เขาถือ ถือช้อน หรือว่าถืออาหารไว้ในมือเนี่ย กำลังจะกินเขากล่าวว่าบิสมิลละแล้วก็กินอาหาร แล้วก็บรรยายว่าอาหารที่กินเข้าไปรสชาติเป็นอย่างไร อืม ตรงนี้พอผมไปเห็นเข้า เอ้ย มาเลเซียเขาก็เป็นคนนับถือศาสนาอิสลามนี่ เขาก็นับถือศาสนาอิสลาม ทีนี้เขาก็ทานปลา ทานกุ้ง ทานหอย ทานสัตว์น้ำทุกชนิด ปลาทั้งปลาน้ำจืด ปลาน้ำกร่อย ปลาน้ำเค็มเขาก็ทาน แล้วไงอะครับ ตกลงปลานี่มันเป็นสัตว์ฮารอมตรงไหน แล้วบอกว่าปลาเหล่านี้มันตายเอง ตายเองได้ยังไง ในเมื่อหลักการที่ง่ายที่สุด แล้วก็สามารถตรวจสอบได้ทางวิทยาศาสตร์ ก็คือปลาเหล่านี้ถูกมนุษย์จับขึ้นมาเนี่ย มันก็หมดลมหายใจ สิ้นลมหายใจมันก็ตายแล้วครับ มันตายแล้วเพราะอะไร เพราะมันขาดอากาศ ขาดออกซิเจน ไอ้ที่ว่าปลา ไอ้ที่ว่าสัตว์ตายเองที่เขา เขาห้ามคนมุสลิมรับประทานเนี่ย สัตว์ตายเองเนี่ยหมายถึงว่าอยู่ๆมันก็ตายโดยไม่ทราบสาเหตุอ่ะ อันนั้นกินไม่ได้ เพราะไม่รู้ว่ามันสะอาดหรือว่ามันสกปรก ต่อให้เป็นสัตว์น้ำ เช่นกุ้งหอยปูปลาอยู่ๆมันลอยขึ้นมาตายเนี่ย อ้าวเราไม่รู้มันตายเพราะอะไร มันมีเชื้อโรคอะไรหรือเปล่า คนมุสลิมก็เลยไม่กินสัตว์พวกนี้ครับ ไม่รับประทาน ส่วนสัตว์ที่ตายเองสัตว์บก เขาก็ไม่กินอีก แล้วก็สัตว์ที่พระเจ้าอนุมัติแต่ไม่เชื่อตามหลักการศาสนา เขาก็ไม่รับประทาน เนื้อหมูเขาก็ไม่กิน แต่วงเล็บว่าจะกินเฉพาะยามคับขันเท่านั้นเพื่อรักษาชีวิต ส่วนเลือดเนี่ย ที่คนมุสลิมบอกว่าไม่รับประทานเนี่ย ที่ผมเคยได้ยินมาเขาก็จะบอกว่าเหตุผลของการไม่กินเลือดเนี่ย เพราะเลือดมันสกปรก แล้วไงครับ <coughs> เราจะเห็นได้ว่าเวลาไปโรงพยาบาลเหมือนผมเนี่ย ปัจจุบันผมมีโรคประจำตัวคือโรคเบาหวาน ทุกครั้งที่จะต้องไปโรงพยาบาลต้องทำยังไงบ้าง ผมก็จะพาร่างกายของผมนี้ ไปเจอเขาเรียกว่า เจ้าหน้าที่แผนกแรกก่อนเลยคือ หน่วยเจาะเลือดไปตรวจ เห็นไหมครับ เจาะเลือดที่แขนเราไปตรวจเพื่ออะไร เพื่อเอาเลือดเราเนี่ยไปตรวจว่าเราเนี่ยมีอะไรบ้าง เชื้อโรคอะไรมันเกิดขึ้นในร่างกายเรามันจะดูได้ไม่ยากพอตรวจเสร็จแล้วอ้าว คนนี้เบาหวานขึ้นนะคนนี้เบาหวานลดนะคนนี้เป็นไอ้นั่นคนนั้นเป็นไอ้นี่นะดูได้ดูได้จากเลือด เลือดมันสกปรก เราตรวจโรคตรวจเชื้อโรคได้จากเลือด มุสลิมเขาก็เลยห้ามไม่ให้รับประทาน เลือดทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเลือดไก่เลือดวัวเลือดหมูเลือดอะไรแล้วแต่ที่เป็นสัตว์ที่มีเลือดน่ะ เข้าใจไหมครับ แล้วการเชือดอ่า การเชือด สัตว์ในนามของพระเจ้าเนี่ย ผมเองก็ไม่ได้ไปรู้เรื่องตรงนี้ก็เลยขอไม่เข้าไปลึกนะครับ เดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่ ทีนี้นายประพันธ์ <coughs> นายประพันธ์และทีมงานก็ยัง เรียกว่า เหมือนพวกเล่นจำอวดน่ะ ทำตัวเองขายหน้าเปล่าๆเลยคือ เขาบอกว่าสัตว์ที่ตายเองอ่ะรับประทานไม่ได้เป็นสัตว์ฮารอม แต่เขาเขาไม่ได้ศึกษาอย่างละเอียดว่าสัตว์ที่ตายเองนั้นตายโดยไม่ทราบสาเหตุครับ แต่ปลากุ้งหอยสัตว์ทะเลทุกอย่างที่ไม่มีพิษ สัตว์น้ำกร่อยน้ำจืดทุกอย่างที่ไม่มีพิษรับประทานได้ คนไทยพุทธฟังว่า ยังไง ไปดูคลิปนายประพันธ์นายประพันธ์ยืนยันขันแข็งว่า สัตว์น้ำเป็นสัตว์ฮารอมกินไม่ได้เพราะมันตายเอง คนจับมันขึ้นมาแล้วน็อกน้ำแข็ง เออคนจับขึ้นมาครับ คนจับสัตว์ทะเลหรือว่าสัตว์น้ำจืดน้ำกร่อยขึ้นมา มันขาดอากาศหายใจมันก็ตายแล้วครับหลักการทางวิทยาศาสตร์ง่ายๆ เมื่อมันไม่มีออกซิเจนไม่มีอากาศหายใจมันตายเนี่ย คนก็เอามารับประทานได้ โดยไม่ผิดหลักการศาสนาแล้วบอกว่า คนที่ทำปลากระป๋องใส่ตาฮาลาลนี่ผิด ผิดยังไงอ่ะผิดตรงไหน บอกหน่อยสิครับว่าผิดตรงไหน แล้วที่บอกว่า อยากให้ทางเซเว่น ทำเชลฟ์แยกระหว่างเชลฟ์ฮาลาลกับไม่ฮาลาล เพื่อกันไม่ให้ตัวเองต้องจ่ายค่าปรับ คุณคิดว่าคณะกรรมการกลางอิสลามนี่เขาปัญญาอ่อนจะมาเก็บค่าปรับง่ายๆอย่างนั้นเลยเหรอ ในขณะที่คนมุสลิมเอง เขาเดินเข้าไปเซเว่นไปซื้อของเขาก็รู้เลยว่าอ๋อของมันอยู่ติดกันเนี่ยแต่กลิ่นไม่ได้ไปตีกันรสชาติก็ไม่ได้ผิดเพี้ยนอะไรไปจากกัน ถูกไหมครับ เมื่อกลิ่นก็ไม่ได้ไปตีกันรสชาติก็ไม่ได้ผิดเพี้ยนอะไร แล้วทำไมอ่ะ ทำไมถึงบอกว่าอ๋อสินค้าตัวนี้มันฮารอมอ่ะ ไปตั้งข้างฮาลาลไม่ได้ ต้องแยกเชลฟ์ออกจากกันนะ ห้ามวางใกล้กัน มันผิดหลักการศาสนา ถ้าผิดจริงๆอ่ะ อย่าว่าแต่เซเว่นเลย ห้างดังๆในประเทศไทยโดนฟ้องเกลี้ยง แบบเนี้ย เจ้าของห้างหรือว่าเจ้าของร้านสะดวกซื้อ เขาก็ต้องแก้ปัญหาก่อนแล้วถูกไหมครับ เขาจะปล่อยให้เรื่องนี้มันลามไปทำไม แล้ววันนี้มีใครไปฟ้องเขาหรือเปล่า ก็เปล่าไม่ได้ฟ้องอะไร แล้วผมก็เห็นหลาย <coughs> เซเว่นหลายที่เนี่ย เขาก็เริ่มทำป้ายขึ้นมาว่าเป็นสินค้าฮาลาลวางเอาไว้ให้ชัดเจนและ เพื่อให้คนพุทธโง่ๆอย่างนายประพันธ์เนี่ย ได้เห็นความจริงว่าเขาทำให้แล้ว แต่เมื่อถึงเวลาที่เขาทำให้เนี่ย คิดตามนะครับ เขาทำป้ายฮาลาลให้เรียบร้อย เขาแยกเชลฟ์ให้เรียบร้อย คนไทยพุทธครับ ผมอยากจะบอกว่าถ้าคุณเห็นคนนับถือศาสนาพุทธเข้าไปซื้อสินค้าฮาลาล กรุณานิดนึงครับ ผมขอไม่เยอะขอนิดนึง อย่าไปด่าคนไทยพุทธคนนั้น ไม่ว่าเขาจะเป็นใครรวมทั้งตัวผมด้วย เพราะอะไรครับ ของกินทั้งหลายทั้งแหล่เรากินกับปากเราไม่ได้กินกับอย่างอื่น ถ้ารสชาติมันถูกปากต่อให้มันมีตาฮาลาลเขาก็ซื้อ รสชาติไม่ถูกปากต่อให้มีตาฮาลาลเขาก็ไม่ซื้อ แล้วคนฉลาดคือ ผลิตภัณฑ์ชนิดเดียวกันแต่มีหลายยี่ห้อ แต่มีฮาลาลไปหมด นั่นคือการแข่งขันในตลาดครับ ฮาลาลเป็นเพียงสัญลักษณ์หนึ่งที่จะบอกผู้บริโภคว่ามั่นใจได้ว่าไม่มีปัญหากินได้โดยไม่ท้องเสียและไม่ต้องเข้าโรงพยาบาล อีกอย่างไม่มีการปลอมแปลงเหมือนอย.เพราะมีผลิตภัณฑ์หลายตัวปลอมอย.ครับ พอไปตรวจสอบจริงๆเป็นอย.ปลอมมีครับ พอมีเกิดอะไรขึ้น คนไทยพุทธบอกมั่นใจนี่ แต่มันเสือกมีอย.ปลอมทำไงล่ะครับ พูดยากนะครับเรื่องนี้ เอาแค่เรื่องนี้พอไม่ต้องไปไกลเรื่องอื่นหรอกเรื่องสงครามในพื้นที่ สามสี่ จังหวัด <coughs> ชายแดนภาคใต้ไม่ต้องไปถึงตรงนั้นเอาแค่ตรงนี้พอเอาใกล้ๆแค่เรื่องนี้นายประพันธ์ก็สอบไม่ผ่านแล้ว แล้วคนไทยพุทธที่ไปดูช่องนายประพันธ์แล้วไปคอมเมนต์เนี่ย คอมเมนต์ตรงนั้นก็ไม่คอมเมนต์ไปเรื่องอื่น แบบนี้ไม่ถูกต้องนะครับ ผมไม่เห็นด้วยเลยกับเรื่องนี้เนี่ยครับคือถ้าคุณศึกษาละเอียดเรื่องของฮาลาลเรื่องของตราฮาลาลหรือคัมภีร์อัลกุรอาน คนพุทธทั้งหลายครับศึกษาให้ละเอียดแล้วมานั่งคุยกับผมอย่าเอาเฉพาะสิ่งที่คุณมองว่ามันไม่ดีมาพูดเรื่องดีๆก็มีเอามาพูดบ้าง ทำไมอ่ะ พูดเรื่องอิสลามในเรื่องดีๆไม่ได้เลยเหรอ อะไรกันนักกันหนาชีวิตของพวกคุณเนี่ย เสพติดแต่เรื่องไม่ดีแล้วข่าวคราวของอิสลามด้านลบเต็มไปหมด เต็มจนผมไม่รู้จะว่าไง ตอนนี้ครับ พี่น้องชาวไทยพุทธทั้งหลายครับ ผมไม่เข้าใจพวกคุณหนึ่งอย่าง อันนี้ขอใช้คำว่าไม่เข้าใจเลยนะ ว่าทำไมพวกคุณเนี่ย ถึงเชื่อคนง่ายขนาดนั้น ผมคนพุทธด้วยกันเอง คุณจะไม่เชื่อก็ไม่ใช่เรื่องแปลก คุณจะเกลียดผม ผมก็ไม่แปลกใจ คุณจะไม่เชื่อในสิ่งที่ผมพูดก็เป็นไปได้ เพราะอะไร เพราะผมไม่ใช่คนมุสลิม ผมพูดอะไรออกไปเนี่ย บางทีมันผิดหลักการ ก็ต้องกราบขออภัยและขอให้คนมุสลิมช่วยแก้ไขตรงนี้ให้ถูกต้อง ในฝ่ายของศาสนาพุทธเอง ถ้าผมพูดเรื่องของศาสนาพุทธผิดตรงไหน ก็ช่วยแก้ไขให้ผมด้วย มิใช่จะมานั่งด่าผมสาดเสียเทเสียทุกคลิปไปเพื่อ หวังให้ผมด่าอิสลาม หวังให้ผมโจมตีอิสลามเหมือนนายประพันธ์ แล้วตอนนี้แก๊งนายประพันธ์ก็ยังคงไม่เลิกไม่ลา ยังจะบอกว่าสถานการณ์ในพื้นที่สี่จังหวัดเป็นสงคราม มุสลิมไปอยู่ที่ไหนจะยึดพื้นที่จะยึดแผ่นดินตรงนั้น สมมุติว่าเขาจะยึดแผ่นดินตรงนั้นไป มีเรื่องหนึ่งที่เราต้องคุยกันก่อน คืออะไร คนที่คุณว่าเขาจะยึดแผ่นดินน่ะ เขาจะหนีพ้นอะไรบางอย่างที่ผมจะบอกนี่หรือเปล่า นั่นคือการเสียชีวิตลง อ๋อ ถ้าเขาเสียชีวิตลงเหรอ ก่อนเขาเสียชีวิตเขาก็ต้องสอนให้ลูกหลานเขาทำต่อ และถ้าลูกหลานทำไม่สำเร็จ ก็ส่งเป็นทอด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 เหมือนอะไรนะกระสือยายสายอ่ะ จะทำอย่างนั้นเหรอ แล้วเมื่อไหร่จะสำเร็จนะ เพราะคนรุ่นเราตายไป คนรุ่นใหม่มา คนรุ่นใหม่มา กว่าจะไปถึงการยึดครองประเทศไทยนี้ทั้งทั้งประเทศ ใช้เวลานานเท่าไหร่ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าคุณบอกว่าอิสลามมันไม่ดีจริงๆ ทำไมคนมาเลคนอินโดคนบรูไนเขาไม่ลาออกจากศาสนานี้ล่ะ ทำไมเขายังสามารถปฏิบัติได้ล่ะ เอ่อ ผมรู้สึกว่าจะมีภาพของช่องคุณภาสิกาหรือเปล่า ที่ได้นำภาพของอะไรนะ นางงามของประเทศซาอุ กับมิสแกรนด์ประเทศไทยจังหวัดปัตตานีมาเปรียบเทียบ คือคนไทยเนี่ยเขาเอาตามหลักการศาสนา มิสแกรนด์ของปัตตานีเขาใส่ชุดคลุมฮิญาบ ดูสวยงามไปในแบบของอิสลาม แต่พอไปดูของประเทศซาอุ หรือคนตอนออกกลางหัวหัวสมัยใหม่ ก็จะไปตามตะวันตกหมด ศาสนาเขาบอกว่ายังไง ที่เขาไม่ เขาไม่ให้ถอดผ้าคลุมฮิญาบคืออะไร ที่เขาไม่ ให้ถอดผ้าคลุมฮิญาบ หมายความว่า เขาไม่ต้องการให้คนของเขาเนี่ย กลมกลืนไปกับชาวตะวันตก เขาไม่ต้องการให้คนมุสลิมเนี่ย กลมกลืนกับคนตะวันตกในชาติตะวันตก เพราะถ้าหากตะวันตกสามารถกลืนอิสลามได้ ภัยที่น่ากลัวของคนอิสลามคืออะไร ก็จะเปลี่ยนไปเป็นอิสลามจากอิสลามเป็นคริสตจักรพอคริสตจักรเสร็จคริสตจักรจะมากลืนคนในตอนออกกลางกันไปหมดพออิสลามหายไปเหลือคริสตจักรคริสตจักรก็จะลุกรานคนไปทั่วอีก ทีนี้คนไทยพุทธเราเองเนี่ยในอนาคตก็อาจจะลำบากอีก แต่พอไปดูฮินดู ฮินดูนี่เขาใหญ่ที่สุดในอินเดียนะครับ เขาสามารถไล่มุสลิมเติร์กออกไปได้ และเขาก็เป็นใหญ่เป็นโตที่นู่น เขาก็อยู่กันอย่างมีความสุขดี แปลกดีนะครับ ทีนี้คนไทยเราเนี่ยแปลกมากตรงที่ เชื่อนายประพันธ์เต็มร้อย สิ่งที่นายประพันธ์พูดออกมาเนี่ยมันเป็นการไม่ศึกษาโดยละเอียด คือหลักการฮาลาลที่นายประพันธ์ออกมาบอกว่าสิ่งต้องห้ามที่คนมุสลิม จะกินไม่ได้เขาบอกมีสี่อย่างคือเนื้อหมู <coughs> เลือดของสัตว์ทุกชนิด สัตว์ที่ไม่ได้เชือดตาม สัตว์ที่ไม่ได้เชือดโดยกล่าวนามของพระเจ้าและ สัตว์ที่ตายเอง ไอ้ตัวสุดท้ายเนี่ยสัตว์ที่ตายเองนี่แหละครับนายประพันธ์ โยนความผิดบาปให้ สัตว์น้ำ บอกว่าสัตว์น้ำตายเองกินไม่ได้เป็นฮารอม แบบนี้ครับ คนไทยพุทธที่ไม่เคยศึกษาเรื่องของอิสลามก็จะเชื่อนายประพันธ์ แล้วคนไทยพุทธก็จะไปบอกคนอิสลามว่าเฮ้ยกินไก่ไม่ ไปสิกินเนื้อวัวไปสิแต่กินปลากินกุ้งไม่ได้นะมันฮารอมนะ แล้วคนอิสลามถามฮารอมยังไง เอามันตายเองอ่ะ กินไม่ได้สัตว์ที่ตายเองก็ห้ามกินมุสลิมก็จะยืนยันว่าถูกต้องครับสัตว์ที่ตายเองกินไม่ได้ แต่สัตว์น้ำที่ไม่มีพิษ ฮาลาลหมด หมายความว่าไง ก็โดนนายประพันธ์หลอกอีกทีเนี่ยพอนายประพันธ์ปั่นหัวได้ขนาดนี้ ขั้นตอนต่อไปของนายประพันธ์ก็ไม่ได้ยุ่งยากนี่ ก็จะหลอกให้คนไทยพุทธนี่แหละช่วยมากดดันอิสลามทุกอย่าง คือเอาเอาประชาชนคนพุทธเนี่ยเป็นโล่กำบังให้ตัวเอง พอประชาชนคนพุทธช่วยกำบังให้ตัวเองจะทำอะไรก็สบาย ประทานโทษนะครับ พี่น้องชาวไทยพุทธ ผมก็คนพุทธเหมือนพวกท่าน แต่ผมไม่เคยคิดจะไปทำลายศาสนาอื่นและไม่คิดจะไปยุ่งวุ่นวายกับศาสนาอื่น และก็กราบขอบคุณพี่น้องชาวไทยมุสลิมบางท่านที่แนะนำให้ผมเปลี่ยนศาสนา ขออนุญาตนะครับผมขอเป็นพุทธเหมือนเดิมนี่แหละ เพราะการเปลี่ยนศาสนาเนี่ย มันทำให้ผมเนี่ยพูดเรื่องพวกนี้ได้ยากขึ้น ยากยังไง พอผมเปลี่ยนจากพุทธเป็นมุสลิมเนี่ย <coughs> ผมก็ไม่สามารถที่จะ กล่าวหาอะไรคนไทย คนไทยพุทธได้อีก เป็นแบบนี้ดีแล้ว แล้วหลายคนที่เคยดูคลิปผมก่อนๆหน้านี้ และผมมาพูดเรื่องของพระสงฆ์ที่ทำไม่ถูกต้องหรือคนในศาสนาพุทธที่ไปเอี่ยวกับวัด แล้วบอกว่าทำไมผมไม่ช่วยพูดเรื่องดีๆของเขา ทำไมผมต้องเอาเรื่องด้านลบมาเปิดเผย สื่อมวลชนก็เป็นคนทำไม่ใช่ผมครับ ผมแค่เอามาพูดต่อให้ฟังเท่านั้นเอง อืม พูดมาถึงขนาดนี้ก็น่าจะเข้าใจกันได้เนาะ และที่ผมออกมาพูดเนี่ยคืออยากจะบอกว่าไม่ต้องไปดูอื่นไกลหรอกถ้านายประพันธ์ ยังมีความเข้าใจอยู่แบบนี้แล้วคนไทยพุทธก็ยังไม่เชื่อนายประพันธ์ ก็รอวันที่นายประพันธ์โดนฟ้องแล้วกันครับ แต่คนที่ควรจะฟ้องนายประพันธ์ที่สุดก็คือคุณสายันสุขจันทร์เท่านั้น เขาเป็นทนายความในฝ่ายของอิสลามเขามีข้อมูลชัดเจน แล้วทนายประพันธ์ ยังยืนยันคำเดิมว่า อิสลามห้ามรับประทานสัตว์ที่ตายเอง สายันสุขจันทร์ก็ตอบว่าถูกต้อง แต่พอบอกว่าสัตว์น้ำมันตายเอง ผิดเต็มเต็มครับ ผิดอย่างเต็มเต็ม ผมไม่เห็นด้วยตรงนี้ อย่าสงสัยเลยว่าทำไมผมต้องกระโดดมาช่วยคนกลุ่มเล็กกลุ่มน้อย เราตั้งเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เอาเปรียบเขาทุกด้าน มุสลิมทานหมูไม่ได้เรากินได้เต็มที่ มุสลิมไม่สามารถทานเลือดของสัตว์ บก ทุกชนิดได้ มุสลิมทานเลือดของสัตว์บก ทุกชนิดไม่ได้ แต่คนไทยพุทธไม่ได้ห้าม ลาบวัวใส่เลือดสดก็มี ใส่เลือดที่ต้มสุกแล้วก็มี ข้าวมันไก่ ใส่เครื่องในใส่เลือดก็มีเออแต่เรื่องเครื่องในเนี่ย คนมุสลิมเขาก็ไม่ได้ห้ามกินกันนี่ครับ จึงอยากจะสอบถามตรงนี้นิดนึงว่า ทำไมเนาะถึงไม่ใส่ลงไปในข้าวมันไก่บ้าง นี่ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งนะสมมุติว่าถ้าผมเปลี่ยนศาสนา แล้วจะไปทำข้าวมันไก่ใส่เครื่องในเนี่ยมันจะผิดบาปไหมใส่ได้หรือเปล่า ถ้าใส่ได้ก็ขอเป็นเจ้าแรกเลยแล้วกันครับ จะได้แบบว่าเออมันไม่มีเลือดก็ขอให้มีมีเครื่องในอ่ะ เพราะคนไทยพุทธเนี่ยเขาชอบกินเครื่องใน คือถ้าสั่งแบบครบเครื่องตามศาสนาพุทธก็จะมี มีเครื่องในไก่ มีไก่ แล้วก็มีเลือดไก่ แต่ทีนี้ถ้าเกิดสมมติตัดเลือดออกไปแล้วเหลือเครื่องในเนี่ยมันจะได้ไหมครับ มันจะได้มีอะไรเพิ่มเติมคือให้มันดูอร่อยขึ้นน่ะ <coughs> อืม ทีนี้อ่ะข้าวมันไก่เราก็กินเลือดไก่ได้ใช่ไหมครับ ต้มเลือดหมูชัดเจนคนมุสลิมมัน ทานหมูก็ไม่ได้อยู่แล้ว ใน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 ตอนปกตินะ กินได้เฉพาะยามคับขัน เลือดหมูก็ทานไม่ได้อยู่แล้วแต่คนพุทธทานได้ อ่ะ ผัด ถั่วงอก ใส่เต้าหู้ ใส่เลือดหมู ชัดเจนไหมครับคนพุทธทานได้แต่มุสลิมทานไม่ได้ครับ อืม ทีนี้ นายประพันธ์ก็เคยพูดถึงเรื่องของสุราด้วย นายคนนี้ไม่ควรสนับสนุนสุรากับเบียร์ นี่เป็นสิ่งที่ทำลายประเทศ ทำให้คน เสียหาย เหมือนที่ผมเคยเล่าให้ฟังเกี่ยวกับคนที่ ประสบ ประสบอุบัติเหตุ โดนรถชนเสียชีวิต เจ้าของร้านตัดผมอ่ะ ญาติพี่น้องเขาก็ยังอยู่ แต่ผมไม่อยากจะพูดให้เขาเสียหายเสียใจ เพราะภาพอย่างนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นในสังคมพุทธ ถ้าเราปล่อยให้มีเหล้ามีเบียร์ขายกันอยู่ในสังคมพุทธเนี่ยแล้วกินกันเละเทะเนี่ย ท้ายที่สุดเดือดร้อนกันไปหมดครับ อืม ก็ต้องกราบขออภัยในบางช่วงบางตอนที่อาจจะมีเสียงสุนัขเห่าบ้าง มีเสียงคนพูดจากันเดินผ่านกันก็ต้องกราบขออภัยนะครับนี่เป็นการอัดแบบสดๆแล้วก็ไม่ได้รู้ว่า ข้างหลังจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าการอัดสดๆแบบเนี้ยมันดูเรียวดี เคครับ ผมก็อยากฝากไปถึงคนดูช่องนายประพันธ์ด้วย อย่าลืมแชร์คลิปผมไปหาเขาหน่อยสิ ผมจะได้เชิญเขาไปออกโทรทัศน์ แล้วก็ให้คณะกรรมการกลางอิสลามไปนั่งคุยด้วยสักหนึ่งท่าน รวมทั้งครูสอนศาสนาอิสลามด้วยให้เขาชี้แจงให้นายประพันธ์เนี่ยหน้าแหกกลางจอทีวีเลย แต่คุณภาสิกาที่เป็นโรคบ้านหมุนเนี่ย ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งคงจะได้เจอกันเนาะ ถ้ามีเวลาก็อยากจะชวนมาคุยกัน เพราะสิ่งที่มุสลิมทำเนี่ยเขาทำเพื่อศาสนาเขาเนี่ย ถ้ามันผิดเนี่ย มันผิดอะไร ผิดที่เขาไม่ช่วยเราใช่ไหม ผิดที่เขาไม่ได้ทำเพื่อศาสนาพุทธใช่ไหม หรือผิดที่เรา ไม่ได้อย่างเขา ผิดตรงไหนผมไม่รู้นะ <coughs> ก็ ผมว่าคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะไม่อยากให้ยาวมากกว่านี้แล้วครับ ลงท้ายเหมือนเดิมเลยช่วงนี้เหมือนเดิมเลย พี่น้องคนดูคนไหนที่เห็นว่าช่องนี้ยังมีประโยชน์สามารถคุยกันรู้เรื่องได้ก็ อยากจะสนับสนุนช่องไหมครับ ถ้าอยากจะสนับสนุนช่องนี้ก็เหมือนเดิมครับพี่น้องชาวไทยพุทธ พี่น้องสามารถช่วยเหลือการเงินได้ที่ ธนาคารทหารไทยธนชาติสาขาหาดใหญ่ ธนาคารทหารไทยธนชาติสาขาหาดใหญ่ ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดี ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดี เลขที่บัญชี สาม หนึ่ง หก สอง หก สอง แปด เก้า เจ็ด สอง สาม หนึ่ง หก สอง หก สอง แปด เก้า เจ็ด สอง บัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้นไม่มีเลขบัญชีอื่นนะครับ ใครไปบอกเพื่อนๆว่าเจ้าของช่องเดือดร้อนจริงๆ ฝากถามเขานิดนึงใช่ชื่อบัญชีที่ผมเอ่ย เอ่ยบอกไปหรือเปล่า หรือแม้นว่า เขาจะบอกว่า เจ้าของช่องได้เปลี่ยนเลขบัญชีแล้ว อ่ะใช้ชื่อเดียวกับเจ้าของช่องเลยถามดูซิว่าเป็นบัญชีดังต่อไปนี้ไหม ธนาคารกรุงศรี ธนาคารกรุงเทพ หรือ ธนาคาร ไทยพาณิชย์ สามเล่มนี้ กรุงศรีกรุงเทพไทยพาณิชย์ ใช่ไหม ถ้าบังเอิญว่าเป็นกรุงศรี กรุงศรีเนี่ยผมมีหมายเลขบัญชีอยู่แล้วส่งมาให้ผม ผมจะดูว่าใช่หรือเปล่า ถ้าไม่ตรงกันแสดงว่าแน่นอนแล้วล่ะมันเอาชื่อผมเนี่ยไปหลอกลวงแอบอ้างและ ไปเปิดบัญชีใหม่ ซึ่งผมก็ไปหาวิธีแก้ปัญหาเอาแต่ถ้าเลขบัญชีตรงกันก็เหตุบังเอิญขนาดนั้นก็โอนเงินมาได้ครับหรือถ้าเป็นไทยพาณิชย์แต่ในส่วนของแบงก์กรุงเทพเนี่ยยังไม่ได้ไปเคลียร์ปัญหา ก็ยังค้างอยู่แต่รอจะไปเคลียร์ปัญหาอาจจะเป็นต้นเดือนหน้าก็ได้ โอเคนะครับ ก็ยาวมาพอสมควรแล้วประมาณนี้แล้วกันเนาะ ใครมีความคิดเห็นยังไงกับคลิปที่ผมได้ลงรายละเอียดไปก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับ ฝากคนในพุทธด้วย อย่ามือบอลปากเสียให้มาก คุณไม่รู้หลักการอิสลาม อย่าพยายามทำตัวเองให้แย่ด้วยการคอมเมนต์ด้านลบเยอะ เดี๋ยวคุณจะเสียราคาเอานะครับ โอเคนะ พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ